ถ่ายรูป
สวัสดีเช้าวัน เอ่อวันอาทิตย์ที่สิบห้านะฮะ สิบห้าพฤศจิกายนเมื่อวานสิบสี่ ถ่ายคลิปไว้อยู่นิดเดียวนะครับก็เลยไม่ได้อัพลงนะฮะก็เมื่อวานประชุมทั้งวันเลย
โอ้ไวมากเลยอ่ะ ยินดีมากเลยครับ
โอเคครับ อ่าตอนนี้เราอยู่ร้านกาแฟชื่อร้านอะไรนะฮะ
เบลลินี่
เบลเลนี่ คาเฟ่
ครับ
เป็นร้านเปิดใหม่อยู่ตรง
เขาเรียกว่าแบบไม่ไม่ไม่ใช่คาเฟ่เบลลินี่
พิพิธภัณฑ์อุดร
Bake and Brew Bake คือขนมปังส่วน brew ก็คือพวกพวกเกี่ยวกับเครื่องดื่มพวกกาแฟ
โอเค
ครับเป็นของ ซี พี เปิดเมื่อวานครับเมื่อวานมาเปิด
อ่า
นะครับเนี่ยเอ่อนอกจากเครื่องดื่มเนี่ยเครื่องดื่มใครว่าใครว่าเด็ดเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าอาหารที่เนี่ยกับเบเกอรี่ที่เนี่ยเด็ดมากเด็ดกว่าเหมือนตัวเนี้ยครับผมว่าเป็นตัว top เลยผมผมกินเมื่อวานผมก็กินมาแล้วนะครับเป็นครัวซองแล้วข้างในเป็นไส้ไส้ครีมครับส่วนกาแฟที่เนี่ยจะมีจะมีให้เลือกสองแบบแบบ special ก็คือตัว special blend เนี่ยก็จะเป็นตัวของ Illy Illy ก็เป็นแบรนด์ระดับโลกที่หลายคนรู้จักอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีกาแฟ blend ไทยธรรมดานะครับก็เลือกเลือกได้ว่าชอบแบบไหนส่วนตัวผมอะผมรู้สึกตัว Illy เอาค่อนข้างจะอร่อยและเข้มข้นแล้วก็มีความหอมกว่านะครับ เหมือนว่าเนี่ยผมผมลองสั่งเป็นกาแฟตัวธรรมดามา จะไม่สู้จะไม่เข้มจะไม่หอมสู้ตัว Illy แต่แต่ตัวเบเกอรี่ของเขาเนี่ยอร่อยจริง
ระเบิดไม่อะไรมันดัง
ไปอันนี้ไปรับไปรับ
เดี๋ยวนะ สั่งเครื่องดื่มเป็นคาราเมลแม็ก คาราเมลแมคคิอาโต้ไปนะครับ ใช่ครับ โอ้ โหเจ้าใหญ่นะ เจ้าใหญ่นะ คนเยอะมาก แล้วแต่กาแฟเขาแก้วใหญ่นะ
มันมีทั้งแก้วใหญ่และแก้วเล็กมีแก้วคือสิบหกออนซ์กับยี่สิบสองออนซ์ยี่สิบสองออนซ์ตัวเนี้ยใครได้ใครได้คูปองเมื่อวานเนี่ยมันจะมีส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะ แต่คูปองหมดแล้วเมื่อวาน
แต่มันไม่ได้ร่วมอะคาราเมลแม็ก
เราก็ได้เราเราก็ทิ้งไปแล้วนะครับไม่เก็บ ส่วนในตัวเบเกอรี่เนี่ยเขาชูจุดเด่นว่าเป็นขนมปังที่แบบยกครัวเบเกอรี่ฝรั่งเศสมานะครับนั่นจะเป็น first in อุดรธานี แล้วก็ตัวพิซซ่าเนี่ยที่เขาว่าเด็ดมาก อืมแป้งเบา แนะนำให้มาครับคนเยอะช่วงนี้ช่วงนี้คนเยอะมาก
เยอะมาก
ทิ้งระยะนิดนึงก็ได้ นะครับไม่งั้นก็มาช่วงเช้าไปเลยช่วงเช้าคนน้อย หรือว่าช่วงเย็นไปเลย โอเค
นี่ฮะหน้าตา แล้วก็ส่วนบรรยากาศร้านก็จะเป็นอย่างนี้ ก็ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่ามีโซนข้างนอก มองเห็นวิวหนองประจักษ์นะฮะ เอาละเดี๋ยวขออนุญาตกินก่อน เดี๋ยวมารีวิว เอ่อ อีกหนึ่งเมนูที่สั่งมา เมื่อกี้มีแต่แบบ อันนี้เขาเรียกของหวานของคาววะ
ของกึ่งหวานกึ่งคาวไม่อันนี้เป็นอาหารคาวเนี่ยเป็นอาหารเช้าที่ที่
คือหวานคือคาวเบเกอรี่ อ๋อ
ที่เรากิน
แล้วก็สั่งนี้มาเพิ่มฮะ โอ้ ข้าวไข่นุ่ม เดี๋ยวมาดูกัน อ่า เดี๋ยวมาชิมกันนะครับ แต่ไข่นี่คือแบบว่า เกือบเป็นออมเล็ต ชิม แต่ไข่จืดเนาะ อืม ไข่นุ่มมาก นี่ฮะ ความไข่หวาย ถือว่าทอดได้ดี อืม อืม เดี๋ยวกินก่อน ดีด้วย
เขาจัดไม่ดี
อืม
ว่าเราทำเอง
อ่า หลังจากที่
พอเราออเดอร์เสร็จเรารู้ว่าสั่งอะไรกี่อย่างกี่อย่าง
ออกจากร้านกาแฟมา
ต้มกี่อย่าง เรายกช้อนจานช้อนกลางขึ้นมานั่งเรียงนั่นเลย
ก็พักแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ร้านอาหารกับทททนครศรีธรรมราชนะครับ
ทุกเช้าไม่ต้องหาเลยช้อนกลาง ลืมไปชิ้นนี้มาอยู่ตรงนี้อะไรไม่เป็นไรนะ
ยำขาหมูนะครับ
กินข้าวอยู่แม่ยา
อันนี้ยำขาหมูนะครับ
สองมันไม่ได้
คือมึงถ่ายไม่ไม่ไม่เห็นหมูเลย
สองมันไม่ได้ถ่ายนะสองมันเพราะว่าเครื่อง
เห็นแต่หน้ากูเนี่ย แล้วก็จะช้อนครับ
ชิ้นหมู เล็กจิ๊ดเดียวจะเห็นไหมเนี่ย
อืม
กรอบ ไม่เคยกิน กรอบไหม
เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะ
ว่ะ
เอ่อ เมื่อกี้กินข้าวอยู่แม่ยาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็มาต่อด้วย ของหวาน เป็นพวกนมสดขนมปัง คลิปวันนี้ดูกินทั้งวันเลยนะ เดี๋ยวค่อยมาดู สั่งอะไรไปบ้างอะ สั่งอะไรไปบ้าง
อ่ากะเพราหมูกรอบ ชาเย็นทรงเครื่อง ช็อกโกแลต บานาน่าใส่ขนมปัง
เออ
แล้วก็มีอะไรวะ ไอศครีมเขาเรียกอะไรวะซันเดย์
มีซันเดย์ด้วย
แล้วก็มี นม คาราเมลทรงเครื่อง
อ่า นี่คือเบาแล้วใช่ไหม โอเค
ใช่เบาหวาน
เบาหวาน เบาหวาน โอเค สั่งเยอะ เดี๋ยวเข้ามาดู มาแล้ว อันนี้คือคาราเมลทรงเครื่อง
ไม่วันร้อยสี่เก้าสี่
ส่วนทางนี้ก็จะเป็น ขนมปังกล้วยช็อก
เอ้าตายสิครับไม่เงี้ย
ใช่ครับ เดี๋ยวเสร็จนี่ก็ว่าจะไปบ้านตรงครับ ไปกินเบียร์ต่อ แล้วก็ น่าจะยาวคืนนี้ <laughs> จบคลิปสำหรับวันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยินดีกับพี่ปั๊บโปเตโต้ด้วยนะครับ วันนี้แต่งงาน นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ